เห็นว่าใส่แล้วสวยก็เลยกลับมาใหม่ เสื้อแนวซอยสุขุมวิท 11 ทั้งนั้นเลย
โอ
เราซื้อไป้ แม่ค้าบอกขายาวพิเศษใส่แล้วไม่ลอยค่ะ
ไหนละลอยไหม
ก็ลอยเหมือนเดิม แม่ค้าหลอกดาวตัวนี้180ไม่ถึง200ด้วยมึง กูยังใส่แล้วออกมาสวยเลย180
เออเอากี่ตัว
คือกูเอาไปหมดทุกสีแล้วเหลือแต่ขาวกับดำแล้วที่ยังไม่ได้เอา <laughs> เอาขาวกับดำค่ะ
กลับบ้าน เอ้ายังจะซื้ออีก
ฮะ เอ้าแล้วกูมาซื้อไม่ได้มาเดินเล่น มีสายคาดหลังอีกทีหนึ่งก็เลยเพิ่มมาอีก10
อ๋อ
บาท โอ้ยเอารุ่นนี้ด้วย อ๋อรุ่นนี้มีฟองน้ำนม อันนี้ไม่มีฟองน้ำถ้าเกิดไม่เอาฟองน้ำลดราคาไหมคะ ไม่ต้องถึง200กูก็สวยได้
ซื้อครบหมดทุกสีแบบนี้จะเอาไปผูกผ้าหน้าเวทีเหรอจ๊ะ
อ๋อถ้าเหลือก็เช็ดค่ะอย่า180จบจบจุกจุกกูซื้อแล้วแหละ รุ่นนี้ยังไงกูก็ใส่ได้
จุกสิไม่จุกได้ไงตัวเองเดินถือสบายเนี่ยให้ผัวเนี่ยถืออยู่นั่นแหละ
ใกล้ไปสบายแล้วล่ะค่ะคุณวิถากูก็หน้ามืดใช่ย่อยอยู่
<laughs>
ฉันชอบกิน snake อะค่ะ
อะไรนะสเต็ก
snake
หมูสเต๊ะ
งูค่ะ
<laughs>
<laughs> น้องเขานำเสนอบอกรุ่นนี้สวยนะคะเดรสแมงกะพรุนใส่แล้วจะเหมือนพระที่กินแมงกะพรุน <laughs> อันนี้เท่าไหร่คะ
210 บาทค่ะ
200มึงยังมีเศษ10 บาทลดได้ไหมคะ ไม่ได้
ตัวค่ะลด5 บาท
100 ตัวลด 5 บาท
100 ตัวลด 5 บาท กูไม่ต่อแหละ 1,790 ได้เป็น10 ตัว ถ้าขึ้นห้างกูซื้อได้2 ตัว จบ มีปัญหาอะไรเหรอ
ไม่มีจ้าจ้า
ฟ้องแม่ไหม
ฟ้องไปแม่ก็ด่าฉัน
<laughs> สมหน้า
เมียคนเดียวกำหลาบไม่ได้อนาคตจะทำอะไรกิน
อ๋อเหรอ รู้ชะตากรรมชีวิตด้วยนะมึง
<laughs>
<laughs> เราก็ซื้อเสื้อเนี่ย200-300ดูสารล่าง พอตัวเล็กแล้วใส่อะไรก็ได้เรา
เขาให้ซื้อเสื้อตัวละ200-300ไม่ใช่ซื้อทีละ200-300ตัวแล้วก็ไม่ใส่
ก็ตอนกลางคืนเนี่ยแทนที่มึงจะถอดมึงฉีกของกูหมดกูเลยต้องซื้อเผื่อไว้อีเด็กคนนั้นบอกว่าตอนกลางคืนน่ะพ่อตีแม่ร้องอีอี <laughs> โอ้น่าซื้อฝากแม่ผัวนะแม่ผัวเขาชอบอย่างเงี้ยแม่ค้าบอกถามได้นะคะแต่ไม่ซื้อโดนตบอย่างนี้เท่าไหร่คะ205 บาท ส่ง205 บาทมี5 บาทมาเพื่ออะไรโอ้ยตายแล้วเสื้อตัวละ100เอาหมดแล้วเลยตรงไหนคะตัวละ100
เหมาหมด
ตรงนี้มาหาตรงนี้
ตรงนี้มาหาตรงนี้นะคะแต่
อ่ะแล้วตรงนี้อ่ะ
แล้วถ้ามาไม่ใช่นะคะราคาตามป้าย175 บาท คุณหลอกดาวแล้วหนึ่งกางเกงอย่างนี้ก็สวยนะ240
<laughs> กางเกงหนังปลาดุกเหรอจ๊ะ
อุ้ยตายแล้วลบหลู่ กราบเดี๋ยวนี้เจ้าแม่ปลาดุกพิโรธแล้วนี่เมื่อกี้กูถามกางเกงตัวนี้สวยจังเลยญาติมีค่ะเท่าไหร่อะคะน้องเขาบอกอ๋อไม่มีค่ะซื้อมาจากร้านอื่น
<laughs> ครับ <laughs> ของโชว์เหรอจ๊ะ
เอามาโชว์เฉยๆเจอแบบที่ชอบที่ชอบแล้วแฟชั่นไปไวมากกลับมาดูอีกทีหนึ่งตัวเก่าไม่มีแล้วตัวละ300ซื้อไประเบิดเล่น
ถูกหรือแพงจ๊ะอย่างนี้
โอ้ย ทั้งเสื้อทั้งกระโปรง300ก็บุญละมึงเจออย่างเงี้ยฝั่งนู้นอ่ะปลาเข้าไปไม่ต่ำกว่า500มีทั้งหมด3สีแม่ค้าบอกโอ้กูว่าเยอะกว่า3สีนะเนี่ย
เอาไปกี่ตัวเนี่ย
4ตัว
นมก็มีแค่คู่เดียวซื้อเสื้อทำไมทั้ง4ตัว
แล้วอะไรอ่ะ ตังก็ตังกูของก็ของกูนมก็นมกูทำมาตั้ง60,000ใช้อยู่กับมึงคนเดียวนั่นแหละ
1,200 บาทใช้เงินอย่างนี้แก่ตัวไปจะเอาอะไรกิน
ก็เนี่ยมาขอข้าวแม่ค้ากินเขาก็ให้แหละทำบุญทำทานหน่อยเถอะค่ะบอกเลยนะขนาดนี้กูขอสารภาพว่ากูหลงแล้วค่ะ
เธอแค่หลงทางแต่ฉันน่ะหลงผิดเลยจ้าตอนคบกันใหม่ๆนี่พูดจาอ่อนหวานคะขาเสิร์ฟอาหารเช้าเย็น
ก็ได้แล้วไง ก็ได้แล้วจบรู้เรื่อง
ถ้าใครไม่รู้ว่าซื้อเสื้อผ้าที่นี่ซื้อไซส์ไหนดีอันนี้คือ S นะครับส่วนอันนี้
2XL ค่ะ
ฉันจะบอกว่า M
กูรู้แล้วค่ะอย่างมึงอะปากหมาใจหมาตลาดมุมแดงมุมแดงแต่ดำค่ะ
แล้วถ้าเกิดเธอยังเดินไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเป็นมุมน้ำเงินแทนแล้วมาสู้กับเธอ
เหรอแน่จริงมึงตีกูสิอ่ะเด็กๆค่ะมาทุบเลยค่ะ
จ้า
อ๋อมาถ่ายรูปเลยนะคะอันนี้ดีหน่อยมันยังเดินมาเรียกเอง
อยากทำนมไซส์เดียวกับ MadamPam ให้เดินมาหาแม่ค้าร้านนี้แล้วจับรูปทรงกะโหลกไว้เท่ากันเป๊ะ
เท่าหัวเลยนะคะ
คนอะไรกะโหลก400 ซีซี ถ้าจะมาเดินตลาดมุมแดงเนี่ยโปรดระวังทรัพย์สินมีค่าให้ดีนะครับขนาดเมียผมเดินเล่นๆเนี่ยยังได้มาตั้ง3เครื่องเลยเห็นไหม
ของกูค่ะ วันก่อนคิดว่าใส่ไม่ได้แต่กูก็ใส่ได้ซื้อไปลุ้นใส่แล้วสวยมาก
ใช่เมียใส่ปุ๊บผัวหิวเลยอ่ะ
หิวอะไร
อยากกินยำแหนม
แม่ค้าคะใส่ให้ดูหน่อยค่ะ แล้วไม่เอาไซส์ตัวเองมาขายบ้างเหรอคะอย่าค่ะคุณวิ มาเจอร้านเดิม
ร้านไหน
ร้านที่แม่ค้าที่ตีนสวยกว่าหน้าแต่วันนี้หน้าเสือกสวยกว่าตีนแล้วค่ะ
หมายความว่าอะไรเนี่ยพอเธอมาปุ๊บเอาเก้าอี้มากั้นทางเข้าเลย
ฮะ อ่ะเอาออกแล้ว โอเคยังอ๋อแม่ค้าเขาบอกว่าเอาเชิญตามสบายค่ะอย่างนี้เลยเวลคัมค่ะ
ทำอะไรเมื่อกี้
มึงงั้นแหละ
ตอนนี้รปภ.เดี๋ยวคงด่าเธอยับแล้ว
ฮะ ได้ล่ะ
นายกล้องวงจรปิดเสียเนี่ยถ่ายอะไรไม่รู้ดำๆเต็มหัวไปหมด
ตอนนี้คือหัวบังหมดแล้วนะคะสรุปของหายหรือว่าอะไรหาไม่เจอก็เพราะกูเนี่ยแหละค่ะ เจอเสื้อที่เป็นเพชรเพชรต้องซื้อเพราะว่าเพชรจะทิ่มตากระเทยแล้วกระเทยจะเดินเข้าหา
ทำไมเวลาฉันซื้อเพชรดีกรีให้กินแล้วไม่เห็นจะชอบใจเลยล่ะจ๊ะ
กูไม่ใช่หมาค่ะนะคะแต่คนเหมาะสำหรับคนปากหมาอย่างคุณนะคะ290ก็สวยได้เอาอย่างละสีค่ะหลงทางจริงอาสาพาไปหลงถามแฟนคลับ FC ซึ่งกูเดินผ่านมาแล้ว3รอบถามน้องเขาว่าไปทางไหน MadamPam คะลงนรกไปก่อนเลยค่ะ
ซอยนรก
ซอยนรกถ้าไม่เจอเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ก็ลงนรกไปเลยสิคะ
อยู่ตรงนี้เป็น MadamPam ไปอยู่ซอยนรกปุ๊บพญายมเลย
ไม่ใช่ค่ะยมบาลค่ะ
และนี่คือซอยนรกใช่ไหมจ๊ะ
ร้อนเหมือนนรกจริงๆ
<laughs> ขอทางหน่อยครับพญายมจะเดินแล้วครับ
<laughs> มึงถ้าเจอกล่องขนาดนี้กูยอมหลบค่ะ พี่แพมค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะไปบอกเพื่อนว่าเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยเหน็บอยู่ที่เอว
เทคนิคถ่ายรูปกับ MadamPam อย่างไรให้ดูตัวเท่าๆกันนะครับ
ยืนให้สูงกว่ากูเท่ากับสวยหนูโตเต็มวัยแล้วยังลูก
ยังไม่เต็มค่ะ
ยังไม่เต็มค่ะแต่หนูมีผัวแล้ว
ยินดี
อ๋อยังไม่มี
มายืนเท่ากับที่น้องยืนสิจ๊ะ แม่ลูกที่พัดภาค
กูมีลูกสวยขนาดนี้เลยเหรอ พ่อพันธุ์มันต้องดีมากเลยนะแต่คุณแย่เนี่ย ตลอดเลยนะ
เดี๋ยว
ดูทุกวันเลย
โอ้กูจะโดนตบไหมเนี่ย <laughs> อ๋อทางนี้ก่อนนะคะ
เอ้ามาเงียบๆเลย
มึงกอดออกแล้วจะทุบกูแล้วค่ะ
เชื่อไหมครับ
ฮะ
เมียผมอ่ะคนว่าเยอะกว่าศาลพระภูมิเมื่อกี้อีก
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละขนาดกูยังไม่ให้หวยนะถ้ากูให้หวยแม่น้ำหนึ่งนะมึง
เจ๊งทั้งตลาด
<laughs> สาบกูทั้งตลาด ค่ะ
ครับ
เที่ยวเลี่ยงไหมคะ
ไอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวจริงดูดีมากเลยแสดงในกล้องกูไม่สวยนะคะอุ้ยตายแล้วเราเจอเสื้อผ้าที่เราอาจจะซื้อก็ได้
แม่ค้าใส่แล้วดูเป็นแฟชั่นนะครับถ้าเกิดเมียผมใส่เนี่ยดูเป็นฤาษี
อ๋อ ฤาษีอันนี้น่าจะใส่ได้แล้วแหละสะโพกยืดขนาดนี้อันนี้เท่าไหร่คะ
เฮ้ย
200
ทำไมถูกอย่างเงี้ย
ถูกมากใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กูซื้อไว้ก่อนแล้วรุ่นนี้ล่ะคะ
เท่ากันค่ะ
โอ้แล้วถูก เอาค่ะ
เมียเอากี่ตัว
5 ตัว
แล้วมีปัญญาจ่ายเหรอตังก็ไม่ใช่จะเยอะแยะ
มีบัตรเครดิตด้วยทำไมอ่ะ
ฉุกเฉินไงฉุกเฉิน
มึงตัวละ200เองนะกลัวไปขายแฟนคลับตัวละ500ก็ยังซื้อเลย
แล้วเธอพูดอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาก็รู้ทันสิว่าเอากำไร300
ให้ค่าน้ำมันกูด้วย
<laughs>
เจอเสื้อที่ชอบอีกแล้วอ่ะตัว180เองอ่ะตายแล้วมันสวยมากเอาตัวนี้ด้วยค่ะ1ตัวค่ะแล้วก็สีนี้1ตัวค่ะใส่ไม่ได้ค่อยว่าอีกทีนึง